There's no turning back.
กราบสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AllMight นะครับผม วันนี้ผมก็ได้เอาเจ้าเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า S ไมดิจิตอลของผมที่แปลงเครื่องเป็นเวฟ X มาขับนะครับ มาลองขับดูว่ามันขับได้จริงเปล่า นี่นะครับวันนี้ผมไล่เองหมดเลย แต่สภาพยังเน่าอยู่นะนี่คนดูก่อนดูโคตรเอาอ่ะ คือผมชอบรถคาบูมากกว่าหัวฉีดนะครับ เพราะว่าแรงแรงบิดมันแรงดึงมันต่างกันนะผมว่ามันมันกว่า ผมว่ามันมันกว่านะครับ ผมว่าคาคาบูมันกว่าหัวฉีด ก็เลยอยากกลับมาทำนะครับล้อมอันนี้ผมไม่ไม่ได้ไปไกลมากนะครับ อย่าโดนตำรวจสอยเอาเกียร์สามมั้งเนี่ยครับโอ้สุดว่ะ ก็คือว่าขี่ได้ขนาดนี้ก็คือโอเคนะ สภาพแม่งสี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์เองนะครับเกียร์สี่โอ้โคตรหนุกเลยว่ะ ปิดคิวก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆได้ยินเสียงว่านะเดี๋ยวจอดเพื่อนๆดูก่อนอย่าหาผมมโนว่ารถผม ให้ดูสภาพกัน อันนี้คือต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ อันนี้คือเรื่องจริงๆเลย เดี๋ยวจอดให้เพื่อนดูดูเดี๋ยวกูโดน อ่าให้ดูก่อนนะเพื่อนๆสภาพแม่งดูไอ้เหี้ย ให้ดูก่อนเลย อ่ะเพื่อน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 คิดว่าไงอะครับดูดูสภาพดู อ่า เหมือนเดิมเหมือน ยังเหมือนเดิมจากคลิปที่แล้วนะครับมันก็คือ คลิปเดียวกันที่ผม ถ่ายไปนั่นแหละครับ มาขี่เซิร์ฟๆให้ทุกคนดูนะครับ ว่ามันวิ่งได้จริงหรือเปล่านะฮะ ดูอันนี้ผมเซตเองหมดเลยนะฮะ กระบอกโชว์ก็ยังไม่ได้เซตใหม่นะครับ ไฟคงไฟเลี้ยวไฟท้ายไฟหน้ายังไม่ได้ทำเลย ดู ตรงนี้ก็ที่เดิมที่เราคุ้นเคยกันนะครับ เฮ้ยเหี้ย ทุกคนเห็นป่าวะไอ้เหี้ย ตำรวจไอ้สัตว์ กูจะโดนจับไหมเนี่ย ไอ้เหี้ย ซิ่งดิครับรอยเหี้ยอะไรล่ะเออ โอ้ย ยังอืด อย่างว่ามันลูกเดิมเนาะ <laughs> ผมชอบมากครับแต่ก่อนตอนไปเรียนเนี่ยโอ้โหซิ่งกันน่าดูเลย เกียร์สองมั้งเนี่ย ไอ้เหี้ยลืมล้อหน้ากูไข่แน่นยังวะอ้าวไอ้เหี้ยขี่ไปตั้งนานแล้วเนี่ย <laughs> นั่นแต่ไม่ได้ไม่ไม่ได้นี่เหมือนกันนะครับ ขอบคุณครับ ขี่ได้ก็พอใจแล้ว ผมพอใจแล้วนะครับถ้ามันขี่ได้ปกติเนี่ย ปกตินะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆบ๊ายบายนะครับ